ครูปรีชาเหลือพยานอีกแปดปากก็เอาพยานพวกนี้มาสืบนะครับนะเพื่อให้ศาลเชื่อว่าคดีมีมูล คำว่ามีมูลหมายความว่าอะไรเอ่อเอ่อน่าเชื่อว่าหมวดจรูญกระทำความผิดตามฟ้องก็คือยักยอกของตก นะกับรับของโจรมีสองข้อหา นะครับจากที่สืบไปเนี่ยเราจะพบว่าคลิปเก็บหวยไม่มีพอคลิปเก็บหวยไม่มีปุ๊บมันก็เลยจะมีปัญหาแล้วว่าฐานความผิดเกี่ยวกับเรื่องยักยอก ของตกนะในเมื่อไม่มีคนเห็นเก็บตกอันนี้ก็จะเกิดปัญหากับครูปรีชา นะครูปรีชาต้องไปหาพยานปากอื่นมานะครับหาพยานปากอื่นมาสืบนะฮะเพื่อให้เห็นว่าเอ่อถึงแม้ไม่มีคลิปตกอาจจะมีพยานหลักฐานอื่นก็ว่ากันไปส่วนศาลจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะอันนี้เป็นดุลพินิจขององค์คณะผู้พิพากษานะผมให้ความรู้เฉยๆนะครับผมไม่ได้ชี้นำศาลก็คือว่าศาลท่านก็ต้องดูว่าเออในเมื่อไอ้คลิป ไอ้คลิปไอ้เก็บหวยไม่มี นะเคยพูดไว้ว่ามีคลิปเก็บหวยแต่แต่เอาเข้าจริงๆไม่มีคลิปเก็บหวย นะครับนะพอไม่มีคลิปเก็บหวยก็มันก็เลยจะเลยมีข้อสงสัยว่าอ้าวแล้วคุณไปฟ้องเขาทำไมล่ะว่าเขายักยอกของตก นะการจะฟ้องใครนะต้องมีพยานหลักฐานก่อนนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆไปแกล้งฟ้องเขาอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ทนายตั้มเขาจะเล่นกลับในภายหลัง ว่าคุณไม่มีพยานหลักฐานว่าหมวดจรูญเก็บหวยได้แต่คุณไปฟ้องเขาว่ายักยอกของตกอันนี้ก็จะเกิดปัญหากับครูปรีชาและทนายวรยุทธ์ก็ต้องไปแก้เกมมันต่อไป แต่ทนายวรยุทธ์เขาก็อาจจะมีพยานหลักฐานอื่นมาแทนไอ้ไอ้คลิปเก็บหวยก็ต้องไปสู้กันต่อไปครับคดีมันยังไม่ไปถึงไหนหรอกครับ นะอันนี้ผมเล่าให้ฟังนะฮะให้ความรู้ทางกฎหมายแบบง่ายๆนะสไตล์ทนายคลายทุกข์นะครับในฐานะที่เป็นคนนอกคนกลางไม่ได้เกี่ยวกับคู่ความนะครับ ประเด็นต่อไปครับทนายตั้ม เขาไปโพสต์นะครับว่า ครูปรีชารับสารภาพแล้วปิดเกมนะฮะ นะครับหมายความว่าไงเท่าที่ติดตามข่าวทนายตั้มหมายถึงว่าเขายอมรับว่าคลิปเก็บหวยไม่มีนะฮะหรือคลิปเก็บหวยมีก็จริงแต่ว่าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มไม่ชัดเจนว่าเป็นใครและไม่ใช่หมวดจรูญก็จบแล้วครับ นะในเมื่อทนายตั้มเขาถามค้านจนได้ความว่า คลิปเก็บหวยเงาตะคุ่มตะคุ่มไม่ใช่จำเลย จำเลยมันก็หลุดคดีเลยครับหมวดจรูญก็ชนะละประเด็นเนี้ยนะครับถ้าดูจากข่าวนะ นะยกเว้นว่า ครูปรีชาเขาจะไปหาพยานอื่นมาแทนคลิป นะถ้ามีพยานอื่นมาแทนคลิป นะครับมายืนยันชัดเจนว่าจรูญเป็นคนเก็บหวยไปอันนี้คดีก็อาจจะมีมูลได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลจังหวัดกาญจนบุรี นะการดำเนินคดีในศาลเป็นเรื่องของไหวพริบฮะคดีอาญาเนี่ยข้อกฎหมายไม่ค่อยสำคัญหรอก นะครับ ความพลิ้วไหวของทนายเนี่ยสำคัญมากคดีอาญาเนี่ยนะครับเวลาเราจะหาทนายต้องหาคนที่พลิ้วพลิ้ว นะคนที่พริ้วมากๆอ่ะ ไม่มีทางตันอ่ะไปได้เรื่อยนะไปทางนี้กับไปทางนั้นไปทางนี้เป็นเป็นพวกเอ่อเป็นคนพริ้วๆไหวอ่ะ นะคนตรงๆอะไรเงี้ยจะลำบากเอ่อจะสู้ไม่ได้เพราะว่าคดีอาญาเป็นเรื่องเล่ห์เรื่องเหลี่ยมเรื่องไหวพริบแต่ถ้าเป็นคดีแพ่งเป็นเรื่องเอกสาร นะครับเอ่อนะครับเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ประเด็น ส่วนครูปรีชาเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นจำเลยเขาจะรับสารภาพได้อย่างไรอันนั้นก็เอ่อเป็นสิทธิ์ของครูปรีชาที่จะพูด นะครับในเมื่อไปโพสต์แบบนั้นเขาก็เขาก็โต้คารมกลับมาก็เป็นวาทกรรมกันไป นะครับต่อไปปิดเกม นะสื่อมวลชนถามผมว่าเอ๊ะคดีนี้ทนายตั้มบอกปิดเกมเอ่อหมายความว่าจบแล้วใช่ไหมอวสานแล้วใช่ไหมหวย นะครับ นะถ้าดูจากข้อความที่ทนายตั้มเขาโพสต์ปิดเกมหมายถึงว่าเขามองว่าเขาทำงานสำเร็จแล้ว นะครูปรีชายอมรับแล้วว่าไม่มีคลิปก้มเก็บหวยเพราะฉะนั้นความผิดฐานยักยอก เอ่อของตกก็เป็นไงตัดไปเขาชนะแล้วนะนั่นก็เป็นความเห็นความเชื่อของทนายตั้มซึ่งก็ทำได้ครับ นะคำว่าปิดเกมไม่ได้หมายความว่า ทนายตั้มชนะแล้วนะครับแต่ว่าหมายถึงว่าเขาทำงานสำเร็จแล้วชนะหรือแพ้ก็รอศาลตัดสิน นะคดีนี้นะครับศาลจะตัดสินออกมาสองแนวทางแนวทางแรกคือดูแล้วเนี่ย ทนายตั้มทำงานสำเร็จถามค้านเรียบร้อยแล้วนะครับศาลก็ยกฟ้องเลยครูปรีชาก็แพ้ นะนะครับก็แพ้คดีไปทนายตั้มหมวดจรูญก็ฟ้องกลับ ข้อหาฟ้องเท็จเบิกความเท็จนำสืบเท็จอะไรก็ว่ากันไปส่วนถ้าครูปรีชาแพ้ครูปรีชาก็อุทธรณ์ต่อไปนะภายในหนึ่งเดือนนับแต่วันอ่านคำพิพากษาอันนี้คือแนวทางนะครับ ส่วนใครจะแพ้หรือชนะ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจขององค์คณะผู้พิพากษาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมไม่ชี้นำนะฮะแต่ให้ความรู้ทางกฎหมาย นะครับอันนี้คือปิดเกมนะครับความหมายของตั้มเขาก็มีความรู้สึกมีความสุขกับการทำงานของเขาเมื่อวานนี้สามารถซักค้านครูปรีชารวมนะฮะรวมทั้งหมดสี่นัดแต่ที่ค้านจริงๆคือสามนัด เขาทำงานสำเร็จแล้วเขาก็มีความภาคภูมิใจก็เลยไปโพสต์บอก เอฟ ซี เขานะครับอันนี้ก็คือการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทนายตั้มบอกว่าปิดเกมคืออะไรเคลียร์นะครับพี่น้องครับนะครับ อ่าต่อไปครับ เอ่อนะครับทนายวรยุทธ์เขาบอกว่าทนายตั้มเนี่ยนะเอ่อให้สัมภาษณ์ นะครับทีวีไม่ว่าช่องอมรินทร์หรือช่องจอมขวัญเนี่ยลักษณะของการเป็นการข่มขู่พยานนะโดยทนายตั้มพูดว่าถ้าพยานแม่ค้าเนี่ยนะเบิกความเท็จเขาจะดำเนินคดีให้หมด นะถามว่าเป็นการข่มขู่พยานไหม นะการพูดในลักษณะของทนายตั้มนะครับ นะในฐานะผมเองก็เป็นทนายความเนี่ยนะฮะ ถ้า เราบอกว่าถ้าใครเบิกความเท็จ เราจะดำเนินคดีอันนี้ก็เป็นสิทธิตามกฎหมายนะครับสามารถจะพูดได้ครับ นะพูดได้เลยครับถ้าเบิกความเท็จเมื่อไหร่ก็เป็นสิทธิ์ของเอ่อหมวดจรูญและทนายตั้มที่จะดำเนินคดีข้อหาเบิกความเท็จ นะฮะนะดำเนินเอ่อเบิกความเท็จได้อยู่แล้วครับเป็นสิทธิ์ครับส่วนทนายวรยุทธ์บอกว่าเป็นการข่มขู่พยานออกอากาศทางทีวีอันนั้นก็มองได้ครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะมองไปทางไหน <laughs> ครับ เอาตามสบายเลยน้องวรยุทธ์เขาก็นะมีความรู้สึกว่าข่มขู่พยานของครูปรีชาเขาก็บอกว่าเป็นการข่มขู่พยาน นะครับก็แล้วแต่นะครับก็มองว่าเป็นการข่มขู่พยานก็ได้ทำให้พยานไม่กล้ามาศาล นะครับแต่ถ้าความเห็นผมส่วนตัวนะ นะถ้าเป็นพยานจริงอ่ะจะไปกลัวทำไมว่าเขาจะฟ้องเบิกความเท็จ ไม่ต้องกลัวเขาคำข่มขู่หรอกน้องวรยุทธ์ นะนะครับ นะไม่ต้องไปไม่ต้องไปกลัวนะครับถ้าว่าเจ๊ทั้งหลายที่จะมาเบิกความช่วยครูปรีชาเป็นพยานจริงจะไปกลัวทำไมล่ะครับ ไม่ต้องไปกลัวหรอกนะไอ้ตั้มมันจะขู่ยังไงก็เรื่องของมันเถอะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าบรรดาเจ๊ทั้งหลายที่จะมาเบิกความช่วยครูปรีชาเบิกความจริงจะไปกลัวไอ้ตั้มทำไม นะหลายๆคนบอกไอ้ตั้มมันร้าย <laughs> ครับ ก็ว่ากันไปครับ คดีนี้นะครับความจริงมันมีเรื่องเดียวตกลงว่าครูเนี่ยถูกหวยจริงหรือเปล่าแล้วหวยหายไหมถ้าครูไม่ได้ถูกหวยจริงหวยไม่ได้หายนะโอกาสที่ครูจะไปต้องไปสอนหนังสือในคุกมันก็สูงแต่ถ้าเกิดว่าครูถูกหวยจริงแล้วหวยหายครูนะก็มีสิทธิ์ได้รับความเป็นธรรมนะได้เงินได้ทองคืนจากหมวดจรูญนะครับเพราะฉะนั้นมันมีสองอย่างครับครูปรีชา นะทนายเดชาก็จะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีหรอก ในฐานะเป็นนักวิเคราะห์แล้วก็เป็นสื่อมวลชนก็บอกว่าครูก็รู้อยู่แก่ใจว่าครูถูกหวยไหมแล้วหวยหายไหมถ้าครูมั่นใจก็ไปต่อนะ นะมั่นใจก็ไปต่อแต่ถ้าเกิดว่าครูไปฟ้องหมวดจรูญนะแล้วปรากฏว่าครูปรีชาเนี่ยไม่มีหลักฐานเลยก็เท่ากับว่าครูปรีชารู้ตั้งแต่ก่อนฟ้องแล้วรู้อยู่แก่ใจว่าหมวดจรูญไม่ได้กระทำความผิดฐานยักยอกของตกและก็รู้อยู่แก่ใจว่าเขาไม่ได้รับของโจร นะครับนะฮะถ้ารู้อยู่แก่ใจไปกล่าวหาว่าหมวดจรูญกระทำความผิดอาญาหรือกระทำความผิดอาญาแรงแรงกว่าความเป็นจริง ครูปรีชาก็ต้องติดคุกนะครับ ทนายวรยุทธ์ก็ต้องระมัดระวังว่าถ้าไปมีส่วนไปร่วมกันวางแผนตั้งแต่ต้นดูพยานหลักฐานแล้วเนี่ยโจทก์ไม่มีพยานหลักฐานเลยว่าหมวดจรูญเนี่ยเก็บหวยได้ นะไม่มีความผิดฐานยักยอกของตกและดูแล้วเนี่ยไม่ใช่รับของโจรถ้ามีส่วนไปร่วมวางแผนตั้งแต่ต้นจนจบ นะรู้อยู่แล้วว่าเป็นความเท็จแล้วเอามาฟ้องอันนี้ก็เสียวอยู่นะ นะก็ฝากน้องวรยุทธ์เราอาชีพทนายด้วยกัน นะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับทนายนะครับ ทนายร่วมกันฟ้องเท็จก็ติดคุกนะแต่ผมเชื่อว่าน้องวรยุทธ์เนี่ย แกไม่รู้ไม่เห็นหรอก เรื่องความเท็จอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องคลิปเก็บหวยเนี่ยแกก็ไม่ตอบนะครับเมื่อวานนี้ทนายตั้มแล้วก็คุณจอมขวัญนะครับและคุณพุทธนะถามที่อมรินทร์แล้วก็นะไทยรัฐทีวีทนายวรยุทธ์ก็ไม่ได้ตอบนะเคยเห็นคลิปไหม นะเพราะว่าถ้าทนายวรยุทธ์เนี่ยนะตอบว่าเคยเห็นคลิปนะ นะมันก็อาจจะ มีปัญหากับทนายวรยุทธ์ได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราจะดำเนินคดีกับหมวดจรูญนะครับในฐานะทนายครูปรีชามันต้องมีพยานหลักฐานอยู่ก่อนแล้วนะ ถ้าไม่มีพยานหลักฐานไปฟ้องเขายักยอกไปฟ้องเขารับของโจร ระวังพอศาลยกฟ้องมาก็ต้องถูกดำเนินคดีกับร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ เออคราวนี้ปัญหาคือเรื่องละเมิดอำนาจศาล นะครับทนายตั้มนะครับเอ่อทนายตั้มบอกว่าเอ่อทนายวรยุทธ์ไปร้องศาลให้วางข้อกำหนดใหม่หมายความว่ายังไงก็หมายความว่าไปร้องศาลว่า ตั้มมาโพสต์เฟซบุ๊กแล้วทำให้เขาเสียหายนะครับโพสต์เฟซบุ๊กแล้วทำให้เขาเสียหายเอาเรื่องในสำนวนมาพูด นะครับนะอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ครับเป็นสิทธิ์ของทนายวรยุทธ์เขาสามารถทำได้ส่วนศาลจะวางข้อกำหนดอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งก็นับแต่นี้เป็นต้นไปทนายตั้มก็คงจะพูดเรื่องหวยสามสิบล้านลำบาก นะต่อไปทำไปทำมาก็เหลือแต่ผมเนี่ยครับ กับท่านอัยการปรเมศ